กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพรักทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักทุกคนและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูไนท์มี แนวความคิดก่อนเปิดเทอมหรือว่าเด็กๆที่กำลังอ่านหนังสืออยู่นะคะ วันนี้ครูไนท์จะมาบอกว่าการเรียนหนังสือ ของเด็กนักเรียนภาคปฐมวัยตั้งแต่ เอา 0 ถึง 6 ปี และ 6 ปียัน100 ปี 100 ปีเนี่ย มันถึงเราแก่ตาย เกิดแก่เจ็บตาย ล้วนอนิจจังและอนัตตา หมายถึงว่าถ้าเรามีความรัก มันก็ต้องมีความห่วงใยกันบ้าง เช่น เรามีความรักแล้วเนี่ย อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ 11 มกราเนี่ย ปี 2548 เนี่ย วันเด็กแล้ว เสาร์ที่ 2 มีวันเด็กทุกปี แต่เราคิดได้ไหม เรามีสติไหม 1 กล้ามเนื้อเล็ก กล้ามเนื้อน้อย ภาคปฐมวัยเนี่ย ให้คิดได้เลยว่า ฟังนะ อุ๋งอิงกับคุณหมอวิชกรตรีค่ะคนฟังนะ ฟังชลวิศานะ จะเล่าให้ฟังตอนที่หนูทำงานหนูใส่ชุดนี้ นะคะ ต่อไปหาหมอหนูก็ใส่ชุดนี้ นะคะ ฟังหนูดีๆนะวันนี้วันพุธนะคะ วันพุธที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2568 มันเป็นปีใหม่แล้ว หนูมาพูดหน่อยนะ การที่ไปทำเขาเนี้ยเขาเจ็บไหม ตีอย่างเงี้ยเขาเจ็บหรือเปล่า เขาอาจจะมีด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม ตีอย่างเงี้ยเขาเจ็บเขาก็มีความรู้สึกด้านจิตใจ และถ้าเกิดหนูพูดกระโชกห้างๆใส่อุ๋งอิงใส่เอื้อยใส่กับคุณหมอทุกคน นั่นแหละอารมณ์ของหนูด้านอารมณ์ อาจจะ ในแววการแพทย์คือเหวี่ยง ด้านอารมณ์ของหนู อาจารย์แพทย์ก็เอาหนูไปมัดไว้ เพื่อการเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้า มัดแบบสี่มุมเมืองหรือก็ เอาพี่ฝ้ายหรือพี่ ตาลหรือพี่ปายจับฉีดยา นั่นแหละคือจุดอ่อนตรงนี้ เจาะเลือดหนูเลือดกรุ๊ปโอ negative ของสเปิร์ม เนาะมาพูดด้วยเพราะอะไรรู้ไหมหนูเพิ่งอ่านหนังสือเจอ 2 ถึง 3 ปี ด้านร่างกายเนี่ยกล้ามเนื้อเล็กกล้ามเนื้อน้อยและด้านสังคม social network และ ตัวบ่งชี้วัดเนี่ย มันเกี่ยวกับวัฒนกรรมทางด้านการศึกษา นะคะ แล้วก็ วัฒนกรรมเนี่ยหนูพูดเกี่ยวกับสพฐ เด็กอะ มาก่อนเลยเขาจะมา everyone good afternoon teacher how are you today and music musical is เขมรไซโยกเนี่ยเขาพูดได้ว่าละเขาตีขิมเป็น everyone and every day มันเป็นความคิดที่เขาคิดออกมาได้ แล้วการที่ทำกิจกรรมเนี่ยอย่างคุณหมอมีลูกใช่ไหมคะสอนง่ายๆเลย พ่อพ่อพ่อหนูอยากได้ Losting เป็นหนังสือเขียนแบบพ่อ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 หนูอยากมาได้ไม้บรรทัดฟุตเหล็กอันเล็กๆนี่คือการเขียนแบบแล้วก็แยกอย่างลบ การอยากได้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเหมือนหนูเลย หนูก็เป็นพรีเมียร์ค่ะ พรีเมียร์นี่เป็นภาษาแพทย์แต่เราเอามาพูดกันใน ทางยูทูบเบอร์เนี่ยหนูไม่มีความรู้สึกว่าการที่เรามาพูดกันเนี่ยภาคปฐมวัยเนี่ย พาเด็กออกไปทำกิจกรรมต่างๆเช่น มีเมื่อก่อนมีดินน้ำมัน ไปยุค 90 มีดินน้ำมัน ต่อมามีไอ้นี่ สลัม ต่อมาอุ๋งอิงเขาเล่นสลัม ต่อมาก็มีไอ้ ดินอะไรไม่รู้อ่ะแต่มันเป็นดิน เล่นดินเล่นทราย ก็ จะมาพูดเกี่ยวกับภาคปฐมวัยคือ เลี้ยงดูบุตรของท่านให้ดีที่สุด ไอ้ขาอ่อนๆตัวเล็กๆตอนนั้นเรายังเล็กอยู่ใช่ไหมขามันยังอ่อนขามันยังใช้ได้อยู่เราฝึกตั้งแต่เด็กเลยค่ะถามลูกเลย แม่หนูชื่อหลันใช่ไหม ลูกไนท์เรียนอะไรดี ตอนนั้นหนูยังไม่เรียนหนูเรียนว่ายน้ำก่อนเลยหนึ่งหนูไปเรียนว่ายน้ำสองหนูไปเรียนขิมสามหนูเรียนพิเศษ สมองเนี่ยมาก่อนเลย แล้วหนูไปหาหมอวันนาวงเมฆ ไหนไม่ได้อะไรเลยนะทำไมไหมหนึ่งครูต้องมีประสิทธิภาพแล้ว ต้องมีประสิทธิผลด้วย หนูต้องเอาหนังสือวางไว้บนหัวแล้วเรียนต่อทำตัวแบบ ย่องอย่างเงี้ย และถ้า ประสิทธิภาพประสิทธิผลทำให้ บุคลิกภาพให้เรามันดีขึ้นแล้วสามารถทำงานได้ต่อขึ้นเฮ้ยอินนี่มาจากไหนมาจากอะไรทำไมเป็นแบบนี้ เราต้องดูประสิทธิภาพประสิทธิผลของเราก่อนเช่นบุคลิกภาพ แล้วก็หน้าตาเนี่ย มันสำคัญเมื่อวานหนูไปแบงค์มา ใส่รองเท้าส้นสูงสวยเชียวหนูคิดในใจ โอ้โหทำไมเราใส่แบบไม่สวยแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ ในใจเนี่ยบางคนอาจจะสกปรกแต่นอกเนี่ยโอ้โห พุทโธพุทธังในใจเขาอาจจะสะอาด อาบน้ำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็สะอาด ก็เหมือนที่พระท่านว่า โยม ขันติขันตินะโยมในหนังสือที่พระท่านว่าจิตติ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  ใครที่เรียนอยู่ที่ สาธิตวัดพระศรีก็จะรู้ว่าการทำบุญเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้ว สมองเนี่ยคิด สุจิปุริฟังคิดอ่านเขียนจดจำเลคเชอร์ แล้วเวลาเราเลคเชอร์เนี่ย เราเลคเชอร์ก่อนเลย เราเขียนไดอารี่ก็ได้เมื่อกี้ ครูนายนั่งเขียนไดอารี่อยู่ เราใช้ search จากเน็ตปุ๊บเราเขียน เราไม่มีอาจารย์มานั่งสอนเหมือนตอนเด็กๆใช่ไหมเรารู้ใช้วิธีการเปิดจากในอินเทอร์เน็ตและเลคเชอร์ เราได้รู้สิว่า เขาวิ่งวันไหนเขาเริ่มวิ่งวันไหนตารางวิ่งวันไหนก็โทรตามว่า เปิด Google ก็ได้ ดูที่เล่น Facebook เป็น search เราดูตารางว่า สมมติตารางการเรียนการสอนของอาจารย์ไม่ครบเปิดเปิดเฮ้ย สไลด์แล้วมองไม่เห็นสไลด์อีกมองไม่เห็นก็ ขอโทษนะคะ สไลด์แล้วมองไม่เห็นก็สไลด์ สไลด์แล้วมองไม่เห็นก็สไลด์อีกหน่อย ห่างหุมพัง วันนี้เรียนคอมพิวเตอร์ วันจันทร์เรียนคอมพิวเตอร์วันอังคารเรียนเทควันโดวันพุธเรียนว่ายน้ำวันพฤหัสเรียนกับครูไนท์วันศุกร์ สอนวิชาสปช. นี่คือระเบียบการเรียนการสอนแล้วก็ทำสื่อการเรียนการสอน แล้วก็ สิ้นปีมีกีฬาสี แล้วก็มีงานวันเด็กแล้วก็จัดงานวันเด็กแล้วก็หยุดยาว9วันนี่คือกิริยะ ตารางการเรียนการสอนของหนู ของโรงเรียนป้าอ้วนวิทยาฐานนะคะ แล้วถ้าใครสงสัยในข้อนี้กดไลค์กดแชร์มาหาครูไนท์ได้นะคะสวัสดีค่ะ